สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวว่าด้วยเรื่องของการใช้ application นะครับในการตั้งจูนสายกีตาร์นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับคงจะสงสัยนะครับ อย่างคนตาบอดเราๆเนี่ยนะครับ เวลามี application ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ การทำธุรกรรมการเงินนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นใดอีกมากมายนะครับเนาะคนเราก็จะมีการมีมีการสงสัยกันว่าถ้ามีแอปนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยคนตาบอดจะใช้ได้ไหมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาว่าด้วยเรื่องของ application application ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับการตั้งสายกีตาร์นะครับแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Guitar Tuner นะครับ หลายคนคงจะรู้จักกันมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยนะครับ เวลาเข้าไปในใน application ตัวเนี้ยนะครับ ก็เวลาเราตั้งสายเนี่ยก็คือก็คือเราจะกดเอานิ้วปัดไปหาสายกีตาร์ที่เราต้องการแล้วเรากด double tap แล้วก็ฟังเสียงนะครับ แล้วก็ตั้งสายกีตาร์เทียบ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของความเที่ยงตรงนะครับ มันก็จะไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งผมเพิ่งมาค้นพบไม่นานนี้นะครับ โดยปกติก็คือเวลาเราตั้งสายกีตาร์เนี่ยนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือผมเคยสังเกตแล้วว่า เวลาตั้งสายกีตาร์เหมือนเวลาเราดีดสายกีตาร์อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ ก็เคยสังเกตว่าเวลาเราดีดสายกีตาร์แล้วมันจะมีเสียงหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งดังขึ้นมานะครับ มันดังทำไม หรืออาจจะเป็นบั๊กของตัว application หรือเปล่า หรือเวลามันดังอาจจะเป็นการแจ้งเตือนของโฆษณาใน application ไหมนะครับ ซึ่งผมก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือข้อดีของตัวแอปนะครับ ซึ่งเวลาคนตาบอดใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็จะถ้าสมมุติเราหมุนแล้วเราดีดสายกีตาร์นะครับ แล้วถ้าเสียงสายกีตาร์เรามันตรงนะครับอ่ามันก็จะมีเสียงบอกนะครับนะครับ ว่าเออเนี่ยถ้าถ้าเสียงมันดังอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยก็คือสายเนี่ยมันตรงแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เวลาตั้งเนี่ยเราก็ต้องลองดีดๆดูนะครับ มันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ และในขณะเดียวกันครับ คนตาดีก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ ซึ่งคนตาดีเขาก็จะดู สีของมันนะครับ มันจะมีมีเฉดสีทั้งหมด สาม สีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าสายเพี้ยนมาก ถ้าเป็นสีเหลืองแสดงว่าเกือบตรงแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราดีดดูนะครับถ้ามันแสดงผลเป็นสีเขียว ก็แสดงว่าสายกีตาร์มันตรงแล้วกับเสียงนั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาใช้งานกันนะครับ เราก็จะมาโหลดตัว application กันมาก่อนนะครับ application ตัวนี้ชื่อว่า Guitar Tuner นะครับ
ทูบราวเซอร์ guitar tuner
นะครับ ชื่อ Guitar Tuner นะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ
ตัวอักษรคำตัวอักษร
สะกดยังไงนะครับ ก็สะกดอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ G
G G Go นะครับ
U
U แล้วก็
I
I
T
T T Thailand นะครับ
A
A
R
แล้วก็ R วรรค
ตัวพิมพ์ใหญ่ T
T Thailand
U
U
N
N November
E
E
R
แล้วก็ R ครับนะครับ ตัวสะกดของเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับ เขียนอย่างนี้นะครับ Guitar Tuner นะครับ เมื่อเราทราบเรื่องของตัวสะกดแล้วนะครับ ก็ให้นะครับไปที่ App Store นะครับ ให้ให้ไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ไปที่แถบด้านล่างไปที่แถบค้นหา แล้วก็ให้เขียนชื่อโปรแกรมลงไปในช่องค้นหานะครับ เขียนว่า Guitar Tuner ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ
หน้าที่สี่จากหกโฟลเดอร์หน้าที่สามจากหกหน้าจอโฮมหน้าข้อความไม่ได้อ่านห้าสิบสี่ข้อดอกซาฟาโทรศัพท์หน้าการตั้งค่า
อ่าผมก็จะเลื่อนไปที่ App Store นะครับ
แอปไอเตือนความไอแอปสโต
อ่ามาที่ App Store และ double tap เข้าไปนะครับ
แอปสโตปุ่ม
แล้วก็ลงมาแท็บ
แอปปุ่มทับสามจากห้า
ด้านล่างนะครับ ที่มีทั้งหมดห้าแท็บนะครับ แล้วก็ปัดไปแท็บที่
เลือกอยู่อาเกตปุ่มทับค้นหาปุ่ม
แท็บที่ห้าแท็บล่าสุดนะครับ
ห้าจากห้า
แท็บค้นหาหรือ Search นะครับ double tap เข้าไปนะครับ
เลือกอยู่ค้นหาปุ่มทับเกมแอปและอื่นๆช่องค้นหา
แล้วก็ เลื่อนมาแถวบนบนซ้ายซ้ายนะครับ แถวบนซ้ายนะครับ มันก็จะบอกว่าแท็บค้นหาเกมและอื่นๆ เป็นช่องช่องอ่า
เกมแอปและอื่นๆช่องค้นหา
ใช้ป้อนข้อความนะครับอ่าเขาก็บอกว่าแท็บอ่าช่องอะไรนะ
เกมแอปและอื่นๆช่องค้นหา
เกมแอปและอื่นๆ ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ double tap เข้าไปนะครับ
ช่องค้นหาช่องค้นหากำลังแก้ไขตัวเลข
ครับแล้วก็เขียนครับ เขียนทีนี้
ลบ ตัวเลข
ให้เขียนตัว
หอ
อ่า
ปุ่มชิฟ
เขียนโปรแกรมที่เราจะค้นหาลงไปนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ
ตัวเลข ลบตัวเลขแป้นพิมพ์ถัดไปอีโมจิ ตัวเลขลบฟอปิดทิ้งหน้าต่างอีโมจิเลือกอยู่ English Us ช่องค้นหากำลังแก้ไขเกมแอปและอื่นๆหมวดตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่
อ่าแล้วผมก็จะเขียนนะครับ
A
G
ตัวพิมพ์ใหญ่ F ตัวพิมพ์ใหญ่ G ตัวพิมพ์ใหญ่ G
G U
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 I
I I
T
T
T Thailand นะครับ
Y T T A
A
A R
R
R
วรรค
Space ขีท่า
T Thailand
R T T U
U
U B N
N
N E
E
E R
R
R
นะครับ G U I T A R วรรค T U N E R นะครับ Guitar Tuner แล้วกดค้นหาครับ
Search guitar tuner ช่องค้นหา การโฆษณา Guitar Tuner Pro ยกเลิกปุ่ม
ทีนี้เราก็เลื่อนเลื่อนหาดูนะครับ
การโฆษณา รับการซื้อภายในแอปปุ่มการโฆษณา ปุ่ม ภาพปก รูปภาพ ภาพปก รูป กีตาร์ทูน่า กีตาร์บัสทูเนอร์รับการซื้อภายในแอป ปุ่ม เรื่องราว ตั้งสายกีตาร์ tuner ตั้งสายกีตาร์ double tune อูคูเลเล่เสียงสี่ดาวครึ่ง การจัดอันดับ หกจุดสอง เค จำนวน ปุ่ม เปิด ปุ่มกีตาร์
อ่าตัวนี้เลยนะครับ
tuner ตั้งสายกีตาร์ double tune อูคูเลเล่เสียงสี่ดาวครึ่ง การจัดอันดับ หกจุดสอง เค จำนวนปุ่ม
ปัดขวามานะครับ หาแอปตัวนี้ให้เจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมเนี่ยมันมีไว้ในเครื่องแล้ว ถ้าผมปัดขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลายเป็น
เปิด ปุ่ม
เปิดนะครับ เพราะผมมีแล้ว แต่ถ้าผมยังไม่มีผมก็กด ยอมรับนะครับ หรือรับนะครับ แล้วก็ ก็เข้าสู่กระบวนการการติดตั้งในลำดับถัดไปนะครับ จน ติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้ application ตัวหนึ่งมานะครับ ชื่อว่าโปรแกรม ชื่อว่า application Guitar Tuner นะครับ ทีนี้พอเรา โหลด application มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็
App Store
มาเปิดการใช้งานของโปรแกรมกันเลยนะครับ
หน้าที่สามจากหกแท็บหน้าที่สี่จากหกหน้าที่ห้าจากหกพีซี Audio Work Site Right Interpreter Works Audio Research นกรายชื่อ
อของผมก็จะอยู่ใน หายากนิด นึงครับ
R D Work Inter Air Whistle Unlimited Guitar Tuner
อ่าเมื่อเจอนะครับ เมื่อเรามาหา application ที่เราโหลดมาไว้แล้วเจอนะครับ ก็ double tap เข้าไปนะครับ
ปุ่ม
ในการเข้าใช้งานนะครับ
สมัครตอนนี้พร้อมทดลองใช้
ในการเข้าใช้งานนะครับ application ครั้งแรกนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ขึ้นมาเพื่อให้เรานะครับ ทำการนะครับอนุญาตหรือตกลงนั่นนู่นนี่นะครับของของ application นะครับในในครั้งแรกๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ปฏิบัติตามเงื่อนไขของการใช้ application นะครับ ในครั้งแรกๆไปก่อนนะครับ เพื่อให้ มันเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีแถบครับอยู่ด้านล่าง นะครับห้าแถบนะครับ แล้วก็เอานิ้ว ลากลงมานะครับ
หลังนโยบายความเป็นส่วนตัวหลังการทดลองใช้งานและเลือกจุด
หาแถบข้างล่างให้เจอนะครับ
ดี สาม
ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรม ใช้ฟรีนะครับ สิ่งที่เขามีมาด้วยเนี่ยมันก็จะมีพวกโฆษณา มีอะไรติดมาด้วยนะครับซึ่ง
ข้อเสนอครั้งเดียวหัวข้อระดับที่หนึ่ง
ซึ่งผมสมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถปิดได้ไหมหรือมันจะปิดยังไงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ
จุด ดีสาม Info เลือกอยู่อัตโนมัติปุ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเครื่องหมายทับ
อ่านะครับ
เอ สอง สายห้าสตันปุ่ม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 
ก็ปัดมาหาแถบให้เจอนะครับ
เกมปุ่มทับหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงจะมีการต่ออายุหลังการทดลองนโยและเงื่อนจุด
ก็จะ
D อินเลือกหนึ่งเอสอง
ไม่ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าใช้ยากมากนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีการ กระโดด
และเงื่อนจุด info เอ สองเลือกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเครื่องหมายทับหนึ่งร้อยสิบ
บ้างนะครับ เพราะว่าเออ cursor เขาไม่ไม่ แบบว่าไอตัวตัวของไอโปรแกรม VoiceOver มันไม่ ไม่ค่อย active เท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่ามันไม่ค่อยเสถียรแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ใช้ได้นะครับ
และเงื่อนไขจุด D สาม info เลือกอยู่หนึ่ง D สายสี่สตันปุ่ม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 โทนมาติกะปุ่มทับเกมปุ่มทับสองจากห้า
มันก็จะมีทั้งหมดห้าแถบนะครับ
โทนมาติกะปุ่มทับหนึ่งจากห้า
แถบแรกก็จะเป็นอ่า
เกมโทนมาติกะปุ่มทับหนึ่งจากห้าหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงจะมีการต่ออายุนโยบายความเป็นเงื่อนไขการใช้จุด
เป็น
D สามเลือกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเครื่องหมายทับ
เป็นแถบการใช้งานนะครับก็คือ
D สาม สายสิบสมปุ่มปุ่มสมัครตอนนี้เพราะหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงจะมีการต่ออายุสมาชิกให้โดยอัตโนมัติที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจุดศูนย์ศูนย์ต่อสัปดาห์ให้โดยอัตโนมัติเว้นแต่ว่าจะมีการปิดการต่ออายุอัตโนมัติเอาไว้การชำระเงินจะถูกเรียกหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงสมัครตอนนี้พร้อมทดลองใช้
เวลาเรามาตรงนี้นะครับเวลาถ้ามาที่แถบแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็น ว่าด้วยเรื่องของการที่จะอ่า เป็นแถบ เป็นแถบที่คนตาดีเขาจะเลือกใช้นะครับ เพราะว่าถ้ากดเลือกที่แถบแรกก็คือมันจะเป็นการแสดงผลแบบเป็นเป็นสีนะครับ ก็คือก็จะแสดงผลเป็นสีว่า แดงเขียวเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าถ้าเป็นสีเขียวก็คือตั้งสายตรงแล้วหมุนสายตรงแล้วเงี้ยนะครับ ถ้าแดงก็คือเพี้ยนมาก ถ้าเหลืองก็คือยังไม่ตรงนะครับ เกือบแล้วเกือบแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็
นโยและเลื่อนจุด D สาม info B T N เลือกหนึ่ง
แนะนำคร่าวๆ นะครับ
D สายสมปุ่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 มโทนมาติกะปุ่มเกมปุ่มทับเลือกอยู่ tuner ปุ่มทับสองจากห้า
แถบที่สามก็จะเป็นแถบ tuner นะครับ
ทับขีดล่างบาร์ขีดล่างเพลงเนียนปุ่มทับสี่จากห้า
แถบที่สี่ก็จะเป็นบาร์นะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ
กีตาร์กีตาร์ปุ่มทับห้าจากห้า
แล้วก็แถบที่ห้าก็จะเป็นอ่า
กีตาร์ปุ่มทับห้าจากห้า
ถ้าใคร อยากรู้ว่าคอร์ดแต่ละคอร์ดจับ ยังไงนะครับก็คือมามาที่มา
กีตาร์ปุ่มทับห้าจากห้า
double tap ที่คอร์ดไอที่แถบที่ห้านะครับ แล้วก็ อ่าก็จะมีเสียงคอร์ดเสียงอะไรให้เราสามารถกดฟังดูได้นะครับ อันนี้ก็ให้ลองศึกษา
หลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงจะหลังการทดลองใช้งานสิ้นสุดลงจะมีเงื่อนจุด
ลองลองลองศึกษาดูนะครับ ทีนี้
D อินเลือกหนึ่ง D สาม
ของผมตอนนี้ก็คือผมตั้งไว้
สายสี่สมบูรณ์แบบ
ใน
ปุ่ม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 
ในแถบที่สามก็คือถ้าเราจะตั้งเสียง กีตาร์ให้มันตรงเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมากด double tap ที่แถบที่สามด้านล่างนะครับ
ปุ่มปุ่ม โทนมาติเกมเลือกอยู่จูนทับขีดล่างบาร์เลือกอยู่
ก็คือ
tuner ปุ่มทับสามจากห้า
แถบ tuner นะครับ ก็คือเรา double เอานิ้วปัดซ้ายปัดขวามานะครับหา
เลือกอยู่จูเนอร์ปุ่มทับสามจากห้า
แถบที่สาม นะครับ แล้วก็กด double tap ที่คำว่า
เกมปุ่มทับสองจากห้า
tuner นะครับ อันนี้ผมก็กดกดเลือกไว้แล้วนะครับผม
เลือกอยู่จูเนอร์ปุ่มทับสามจากห้า
ทีนี้พอเรากดเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
โทนมาติกะปุ่มทับหนึ่งจากห้า
ถ้าถ้าเรากดมาปัดมาทางซ้ายเรื่อยๆ มันก็จะมีปุ่ม
ปุ่ม
หกปุ่มอยู่นะครับ
โทนมาติกะปุ่มปุ่ม
หนึ่ง
ปุ่ม
สองสามสี่ห้า
ปุ่ม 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 ปุ่ม
หก ปุ่มหกปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มอ่า
ปุ่ม ปุ่ม
ของเสียงกีตาร์ในแต่ละเสียงนะครับ
โทนมาติกะปุ่มปุ่มโทนมาติกะปุ่มท้าหนึ่งจากห้า
ถ้า อ่าติดกับอันเนี้ยติดกับแถบที่หนึ่งก็คือติดกับแถบที่หนึ่งเลยก็คือ
หลังสมัครตอนนี้พร้อมทดลองใช้เครื่องหมายการใช้บริการจุดดีอินเลือกหนึ่งดีสายสมปุ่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 มโทนมาติกะปุ่มปุ่ม
จะเป็นเสียงสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าปัดไปทางซ้ายเรื่อยๆก็ก็จะเป็นสายที่สอง
หลังการทดลองใช้นโยบายความเป็นส่วนตัวและ
สาม สี่ ห้า หกนะครับ
อินฟเลือกหนึ่งจีสายสมปุ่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 มโทนมาติกะปุ่มท้าหนึ่งจากปุ่มโทนมาติกะปุ่มท้าปุ่มโทนมาติกะปุ่มท้าหนึ่งปุ่ม
เอาเรามาฟังเสียงกันนะครับ เอาเสียงที่หนึ่งนะครับ จากขวาสุดมาเลยนะครับ double tap
จี สาม อินฟอร์บีเตือน จี สาม ยืนยันยืนยันด้วย App Store ไม่ให้เลือกยกเลิกปุ่ม
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
guitar tuner อินฟอร์ บี ที เอ็น ปุ่มเลือกอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเลือกอยู่อัตโนมัติหนึ่ง G สายสายสตาร์ปุ่ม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 อาจเป็นไปได้ของขวัญปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญโทนมาติกะปุ่มปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญ
อ่านี่คือเสียงสายที่หนึ่งนะครับ
โทนมาติกะปุ่มปุ่มอาจเป็นไปได้อาจเป็นไปได้ของขวัญ
นะครับ แล้วก็ปัดซ้ายมาครับ
ปุ่มอาจเป็นไปได้
นี่เสียงสายที่สองนะครับ
อาจเป็นไปได้ของขวัญปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญ
แล้วก็นี่สายที่สามครับ
อาจเป็นไปได้ของขวัญปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญ
แล้วก็ปัดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ
อาจเป็นไปได้ของขวัญอาจเป็นไปได้ของขวัญปุ่มอาจเป็นไปได้ของอาจเป็นไปได้ของปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญอาจเป็นไปได้ของขวัญ
นะครับซึ่งเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าไอตัว application เนี่ยนะครับมันมีมีฟังก์ชันนะครับเป็นตัวบอกด้วยว่าเสียงเราตั้งสายกีตาร์เนี่ยมันตรงไหมนะครับก็คือผมจะใช้วิธีการก็คือกด double tap ในแต่ละสายเลยนะครับแล้วก็เทียบเอากับหูหรือว่าเสียงกีตาร์ด้านนอกกับเสียงในแอปมันตรงกันไหมแล้วก็ตั้งเทียบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็ทำอย่างเงี้ยนะครับทุกสายเลยนะครับทีนี้สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความเสถียรของเสียงนะครับความความเสถียรของเสียงกีตาร์ที่เราตั้งเนี่ยนะครับก็คือมันตั้งแล้วก็คือมันไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรนะครับก็คือมันตรงนั่นแหละนะครับแต่มันจะตรงแบบเหลื่อมๆนะครับก็คือมันจะมันมันจะไม่ไม่ไม่ตรงเสียทีเดียวนะครับทีนี้จากที่ผมเคยลองสังเกตนะครับสักไม่กี่วันมานี้นะครับผมก็ได้ทราบว่านะครับเจ้าตัวโปรแกรมนี้มีเสียงเป็นตัวบอกเราด้วยว่าเออถ้าถ้าเราตั้งเสียงอย่างนี้นะครับก็คือเขาจะมีเสียงบอกว่าเออสายกีตาร์เราตรงแล้วอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็เออรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่แบบว่าเออทำให้คนตาบอดอย่างเราเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ application นี้นะครับเหมือนกับคนตาดีได้เลยนะครับนะครับก็คือถึงเราจะมองไม่เห็นสีแต่ก็มีเสียงเป็นตัวบอกนะครับว่าเราตั้งสายกีตาร์ให้ตรงได้นะครับซึ่งมันก็จะลดนะครับก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งนั่งกด double tap กด double tap ทีละสายเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่าในเรื่องของการตั้งสายกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบสายกีตาร์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอ้ย ตอนนี้ก็คือกีตาร์ผมเสียงสายกีตาร์มันตรงแล้วนะครับทีนี้ผมลองดีดดูก่อนนะครับ อ่ะเขาก็จะมีเสียงอย่างนี้ครับคือถ้าเสียงสายกีตาร์ตรงเขาก็จะมีเสียงบอกนะครับ อย่างเงี้ยครับถ้าเราตั้งตรงเขาก็จะมีเสียงดังอย่างเงี้ยทุกสายเลยนะครับ อ้าวสายสองไม่ตรงแน่หรือเปล่าไอ้นี้ไม่แน่ใจนะครับลองลองดีดดูใหม่นะครับ หรืออาจไม่ตรงจริงเราก็ต้องหมุนนะครับทีนี้เราก็ต้องหมุนสายกีตาร์นะครับหมุนขึ้นหรือหมุนลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนขึ้น อ่าตรงแล้วนะครับตรงแล้วนี่สายสองนะครับสายสอง อ่าสายสองตรงแล้วครับทีนี้สายสามครับ สายสามก็ตรงนะครับ สายสี่ก็ตรงนะครับ สายห้าก็ตรงนะครับ และสายหกครับเรามาดูว่าสายหกตรงไหม อ่าถ้าสายตรงหมด
ยินดีด้วยกีตาร์ได้รับการจูนเรียบร้อยแล้ว
ถ้าสายกีตาร์เรานะครับเราตั้งจากสายหนึ่งจนมาถึงสายหกแล้วก็ตรงหมดทุกสายนะครับเขาก็จะมีสัญญาณนะครับบอกว่าเราตั้งสายกีตาร์ทุกสายทุกเส้นเนี่ยตรงแล้วนะครับให้สมมุติว่าผมตั้งไม่ไม่ให้มันตรงก่อนนะครับผมลองหมุนหมุนมั่ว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 ไปสักสามสายแล้วกันนะครับ นะครับตอนนี้ก็คือหนึ่งสายหนึ่งสายสองสายสามผมไม่ตรงแล้วนะครับ นี่ผมก็ตั้งใหม่นะครับ ถ้าตรงเขาก็จะมีเสียงบอกนะครับ ยังไม่ตรงนะครับ หรือจริงๆก็คือเราลองอ่าเทียบเคียงพอคร่าวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไป double tap ที่เสียงสายกีตาร์สายหนึ่งดูก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราถึงตั้งให้มันใกล้เคียงก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะบอกเราได้ว่าเสียงมันตรงไม่ตรงนะครับ ผมก็จะยึดสายหนึ่งก่อนนะครับ
ยินดีด้วยกีตาร์ได้รับการยินดียินยินยินดียินดีด้วยกีตาร์ยินดีด้วยกีตาร์ได้รับการ
เขาก็ไม่ยอมตั้งให้ผมนะครับตอนนี้
Info บี ที เอ็น ปุ่มขาขีดล่างบาขีดล่างเลือกอยู่เกมโทนมาติกะปุ่มอาจเป็นไปได้ของขวัญ
กำลังตั้งใหม่อยู่นะครับ เมื่อกี้พอเขาขึ้นว่ายินดีด้วยนะครับ สายกีตาร์ของคุณตรงหมดแล้วนะครับ เขาก็จะมีเป็น pop-up นะครับ เราก็ต้อง double tap ข้ามไปนะครับ
โอ้เสียงผมมันจะเข้าไปในนั้นไหมเมื่อกี้
ข้อดีของเจ้าตัว application ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเวลาเราดีดเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าปลายเสียงมันยังแกว่งๆอยู่นะครับ เขาก็จะ ไม่มีสัญญาณบอกให้นะครับ เหมือนเราดีดแค่ธรรมดา เงี้ยมันนึกว่ามันจะเป็นเป็นเสียงสั้นๆ แล้วก็จะบอกเลยอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะฟังจนไปถึงปลายเสียงเลยนะครับ สมมติว่าปลายปลายเสียงมันยาวแค่ไหน ถ้าปลายตั้งแต่ต้นเสียงจนถึงปลายเสียง ถ้าเสียงไม่ตรงอย่างเงี้ยนะครับเขาคือก็คือเขาก็จะไม่ ไม่ยอมบอกเราว่าเรายังตั้งไม่ตรงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ตั้งสายสามนะครับ ถ้าปลายเสียงไม่ตรงเขาก็จะไม่บอกนะครับ นะมีเสียงบอกแล้วนะครับ แต่เราต้องดูว่าปลายเสียงมันตรงแล้วยังนะครับก็ดีดใหม่
ยินดีด้วยกีตาร์ได้รับการจูนเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ถ้าเราตั้งเสียงสายกีตาร์ตรงทุกเส้นนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกเราว่ายินดีด้วย นะครับ
ยินดีด้วยกีตาร์ได้รับการจูนเรียบร้อยแล้ว
กีตาร์ได้รับการจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลามี pop-up ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ double tap ไปหนึ่งครั้งนะครับ
อัด info บี
ครับ
ที เอ็น ปุ่ม
เนี่ยนะครับก็คือการตั้ง จูนสายกีตาร์แบบบอดๆนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ซึ่ง พอเวลามันมีตัวช่วยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถตั้งสายกีตาร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าแล้วก็จะไม่ไม่ต้องพึ่งเพื่อให้คนตาดีมาช่วยตั้งให้อย่างเงี้ยครับสมมุติว่าให้คนตาดีมาดูให้ว่าเออสายมันตรงหรือยังเออ มันแสดงสีเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าเราเราเรามีโปรแกรมเรามี application ไว้อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเรา อ่าไม่สามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งตัวไอแอปตัวเนี้ยนะครับก็คือสามารถอำนวยความสะดวกให้ ให้เราสามารถที่จะตั้งสายกีตาร์ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ ซึ่งเนี่ยสายกีตาร์ก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ อ่าสายกีตาร์ตรงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับสายกีตาร์ตั้งตรงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการตั้งสายกีตาร์แบบ บอดๆนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับและถ้าหากว่ามีเสียงอื่นใดนะครับ เป็นการรบกวนนะครับก็ต้องขอกราบอภัยสำหรับ ผู้ที่ได้ มาฟังคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าที่ที่ผมอัดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น เป็นห้องทำงานนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีบางช่วงเวลาที่อาจจะมีคนเข้าออก บ้างนะครับก็ ก็เป็นที่ทำงานนะครับก็ก็ก็ต้อง อทำใจนิดนึงนะครับก็ใช้เป็นสถานที่สาธารณะนะครับก็ใช้พื้นที่ร่วมกันนะครับแต่ว่าก็ ยินดีครับเวลาเจออะไรแปลกๆนะครับแล้วก็น่าสนใจแล้วก็คนตาบอดใช้ได้ก็อยากจะทำอยากจะบอกอยากจะเล่าเพื่อให้ เพื่อนๆนะครับได้ สามารถ นำมาใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบขอจบการทำรีวิวการใช้งาน application guitar tuner ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ